สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ LDC Sunday Service นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะครับ หลายคนที่ไปฉีดวัคซีนมาก็อาจจะมีอาการบ้างนะครับ ก็วันหนึ่งสองวันก็จะดีขึ้นนะครับ ปวดหัวก็ทานพารานะครับ ก็มีไข้ก็ขอลางานแล้วก็อยู่บ้าน1วันนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องโอกาสในการทำสิ่งที่ดีนะครับ อยู่ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 14 ถึง 20 นะครับ แล้วก็เอามานำเสนอ ในโอกาสที่เราจะสามารถทำสิ่งที่ดีๆร่วมกันได้นะครับ มีทั้งโอกาสและไม่มีโอกาส แต่เราสามารถจะใช้ในทุกโอกาสที่มีในการทำสิ่งที่ดีได้นะครับ หลายคนมีโอกาสก็ไม่ได้ทำนะครับ ในเฉพาะในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยเราควรจะหาโอกาสที่แม้ว่ามีความสลับสับสนมีความวุ่นวายอยู่เราก็หาโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีได้นะครับ ในชุมชนรักเปี่ยมสุขชีวิตของเราเราก็ทำกล่องปันยิ้มนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้นำไปแจกจ่ายให้กับคนมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราถ้าดูในหน้าจอก็จะเห็นเป็น โปรเจกต์เป็นโครงการที่เราทำนะครับ เป็น LDC กล่องปันยิ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ ก็จะมี การไป ซื้อ พวกสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นมีเด็กน้อยอยู่ที่นั่นด้วย1คนนะครับ แล้วก็มี เวลาเราแพ็คของเราก็แพ็คกันตอนกลางคืนนะครับ จริงก็มีวิดีโออยู่ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองดูก็ประมาณสัก 20-25 วินาทีนะครับ สั้นๆนะครับ นี่เราก็แพ็คกันในตอนกลางคืนนะครับ ทำสิ่งที่ดีร่วมกัน พี่น้องเห็นหลายๆคนมา ลงมาร่วมกันนะฮะ ก็ ใช้พลังใช้ความตั้งใจที่ดีในการทำสิ่งที่ดีด้วยกันนะครับ ภาพข้างบนก็จะเป็นภาพของ เคอรี่นะครับ ที่เขามา ช่วยกัน นำสิ่งของอุปโภคบริโภคตรงนี้ไป สู่คนที่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เรา ทำด้วยกัน อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่ทาง ชุมชนของเราก็ได้ลงไปใน พื้นที่ที่มีชุมชนในแออัดนะครับ แล้วก็นำของปันยิ้มไปแจกนะครับ ก็จะเห็นมีเพื่อนๆของเราลงไปช่วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราส่งกล่องไปยัง สถานที่ต่างๆในทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะมี คนหลายคนที่ส่งกล่องส่งภาพที่เขารับกล่องปันยิ้มกลับมานะครับ พี่น้องจะดูก็จะเห็นว่ามีภาพของรอยยิ้มหลายๆคนนะครับ ซึ่ง สิ่งที่คนเหล่านี้ได้ไปนะครับ หรือเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นคนไทยด้วยกัน ได้กล่องไปเขาก็สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้นะครับ อย่างน้อยก็ 14 วัน บางคนก็อยู่ได้ถึงเดือนก็มีนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมที่หาโอกาสทำดีอยู่นะฮะ ทางระยองก็ จะมีโอกาสได้ไปนำกล่องปันยิ้มไปบริจาคให้ชุมชนยากไร้ที่วังจันทร์ด้วยนะครับ นี่ก็ถ้ามีภาพยังไงเดี๋ยวเราเอามา ให้กันได้รับชมนะฮะ อันนี้ก็เป็น เป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับท่านก็ นำกล่องปันยิ้มแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มีก็อยู่ในกล่องนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ตั้งใจที่จะทำนะครับโดยชุมชนของเราแม้ว่ามีความจำกัดแม้ว่ามีหลายอย่างที่ รู้สึกว่ามันติดขัดไปนะครับแต่เราก็พยายามหาช่องทางที่จะทำสิ่งที่ดีได้นี่คือโอกาสในการทำดีพี่น้อง มีหลายครั้งที่มีโอกาสมาถึงแต่เราไม่ได้ทำนะฮะเราก็ลองมองดูดีไหมครับว่าเราสามารถจะทำสิ่งที่ดีอะไรได้บ้างที่เราสามารถหยิบยื่นออกไปจาก สิ่งที่เรามีจากความจำกัดที่มีทำยังไงให้ความจำกัดนั้น ได้กลายเป็นความเพิ่มพูนที่มากขึ้นแล้วก็สามารถจะทำสิ่งที่ดีได้ด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาถึงเรื่องของ ฟิลิปปีบทที่4นะครับบทที่4ข้อ14ถึง19นะครับ ข้อพระคัมภีร์เป็นอย่างนี้นะถึงกระนั้นก็เป็นความกรุณา ของท่านที่ได้ร่วมทุกข์กับข้าพเจ้าและพวกท่านชาวฟิลิปปีก็ทราบอยู่แล้วว่าการประกาศข่าวประเสริฐ ในเวลาเริ่มแรกนั้นมาตอนเมื่อข้าพเจ้าออกมาจากแคว้นมาซิโดเนียไม่มีคริสตจักรใด มีส่วนร่วมกับข้าพเจ้าในรายรับรายจ่ายเลยนอกจากพวกท่านพวกเดียวเท่านั้น ถึงแม้เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเทสะโลนิกาพวกท่านก็ฝากของมาช่วยหลายครั้งหลายหน ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะได้รับของให้ แต่ว่าข้าพเจ้าอยากให้ท่านได้ผลกำไรในบัญชีของท่านมากขึ้น ข้าพเจ้าได้รับครบ และมากกว่านั้นอีกข้าพเจ้าก็อิ่มอยู่เพราะได้รับของจากเอปาโฟริตัส ซึ่งพวกท่านส่งไปให้เป็นกลิ่นหอมเป็นเครื่องบูชาที่ทรงโปรดและพอพระทัยของพระเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้าพระบิดาของเราสืบไปเป็นนิจอาเมนนะฮะข้อพระคัมภีร์จะยาวนิดนึงนะครับมีอยู่6ข้อด้วยกันนะครับ14ถึง20 7ข้อนะครับก็ อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในสมัยที่อาจารย์เปาโลนั้นเดินทางไปประกาศนะฮะก็จะ แตกต่างจากปัจจุบันที่เรามีเราทำงานโดยหาโอกาสทำดีสิ่งที่ดีนะครับนอกจากว่าทำดีในการเป็นเกลือเป็นแสงสว่างช่วยเหลือคนที่ อาจจะไม่ได้มีความเชื่อเดียวกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีความเชื่อเดียวกันเราหาโอกาสทำดีกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าคนที่นำเรื่องราวข่าวดีไปสู่คนมากมายที่จะช่วยเหลือปลดปล่อยคนให้มีเสรีภาพในจิตวิญญาณของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเราทุกคนนั้นล้วนในพระคัมภีร์ก็บอกเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปแล้วก็ต้องมีพระเยซูหรือมีพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเพื่อจะสามารถปลดปล่อยชีวิตของเรานั้นให้มีเสรีภาพและมีความสุขความยินดีอย่างแท้จริงนะครับ กฎเกณฑ์ในโลกนี้ก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับตัวหลักจริงๆที่เป็นตัวบอกว่าเกณฑ์แห่งความถูกผิดจริงๆนั้นมนุษย์ตั้งขึ้นก็เปลี่ยนไปตลอดนะครับเกณฑ์ที่แท้จริงก็จะมาจากพระเจ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็จะเป็นคนที่นำข่าวดีเรื่องของพระเจ้านั้นไปบอกยังที่ต่างๆในเวลานี้อาจารย์เปาโลก็ติดคุกอยู่นะครับแล้วก็ ไม่สามารถจะ พบปะสังสรรค์กับใครนะฮะ ทางคริสตจักรที่ฟิลิปปีก็เลยให้เอปาโฟรดิตัสนะครับถือสิ่งของที่เป็นเครื่องใช้แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นไปให้อาจารย์เปาโลนะฮะคงไม่สามารถจะติดต่อกันได้มากมายในสมัยก่อนการเดินทางก็ไม่ได้จะง่ายดายนะครับก็ส่งหนึ่งคนไปแล้วก็ไม่รู้จะหิ้วของได้มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าก็ส่งไปเพื่อช่วยเหลืออาจารย์เปาโลที่อยู่ในคุกให้สามารถจะดูแลชีวิตของท่านเองได้นะครับคราวนี้ <coughs> ถ้าสมมติว่า เรามีใจที่อยากจะช่วยเหลือคนที่อยู่ห่างไกลอย่างภาพของอาจารย์เปาโลที่อยู่ในคุกในเวลานี้เป็นเหมือนผู้ที่เป็นพันธกรของพระเจ้าไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ในที่ต่าง เราจะหาโอกาสในการทำสิ่งที่ดีเพื่ออาจารย์เปาโลยังไงได้บ้างนะฮะคือจะมอบของอะไรไปจะทำอะไรให้อาจารย์เปาโลได้บ้างก็มาดูด้วยกันวันนี้นะครับคือนอกจากแกนสิ่งที่เราทำดี กับสังคมกับชุมชนที่เราอยู่ในเวลานี้แล้วเราก็ทำดีกับคนที่อยู่ในคริสตจักรหรือคนที่อยู่ในความเชื่อเดียวกันด้วยนะครับภาพที่เกิดขึ้นก็เป็นดังนี้คราวนี้วิธีการที่เราจะช่วยเหลืออาจารย์เปาโลเนี่ยก็เราจะช่วยยังไงบ้างส่วนใหญ่คนเขาก็จะรวมเงินกันนะครับแล้วก็เป็นทรัพย์สิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่มอบให้ใครบางคนก็คือเอปาโฟรดิตัสคนนี้นะครับแล้วก็นำไปให้กับอาจารย์เปาโลที่ติดคุกอยู่ที่กรุงโรมนะครับคราวนี้ในการที่มอบถวายไปเนี่ยเขาจะมีท่าทีหรือความตั้งใจยังไงบ้างที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะช่วยคนหรือใช้โอกาสในการทำสิ่งที่ดี ในความเชื่อเดียวกันนี้เราทำยังไงได้บ้างนะครับอย่างแรกก็คือการถวายนะครับถวายด้วยใจกรุณาหรือการมอบการช่วยเหลือด้วยใจที่มีความกรุณานั่นเองนะครับในฟิลิปปีบทที่4ข้อ14บอกว่าถึงกระนั้นก็เป็นความกรุณาของท่านที่ได้ร่วมทุกข์กับข้าพเจ้านะครับจริงๆอาจารย์เปาโลนั้นได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความตั้งใจโดยที่ไม่คิดว่าใครนั้นจะมาช่วยเหลืออาจารย์เปาโลนะฮะไม่ว่าจะมีคนช่วยหรือไม่มีคนช่วยอาจารย์เปาโลก็รับใช้พระเจ้าสุดกำลังสุดความสามารถที่ท่านมีนะครับในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ13ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเป็นข้อสุดท้ายได้บอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าคืออาจารย์เปาโลเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องพึ่งพาใครเป็นเรื่องหลักเกณฑ์ที่จะช่วยให้สามารถดำรงชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่ว่ามีพระเจ้าที่อยู่ร่วมกันกับอาจารย์เปาโลนะครับงั้นในการเดินทางไปรับใช้ในที่ต่างๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าเงินหมดไปตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็เดินทางไปในที่ต่างๆมีความยากลำบากมีความทุกข์ยากมีทั้งคนที่ ปองร้ายมีทั้งคนที่พยายามจะจัดการกับอาจารย์เปาโลมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะครับแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าแล้วก็ไม่ได้เป็นวันเดียวนะฮะไม่ใช่อาทิตย์เดียวไม่ใช่เดือนเดียวแต่ทำตลอดชีวิตคือวันต่อวัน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 เป็นแบบนี้จริงๆนะครับอาจารย์เปาโลก็เลยบอกกับคนเหล่านี้ว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าแล้วก็หนุนใจคนทุกคนที่เป็นผู้เชื่อว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเราสามารถจะผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ถ้าเรามีพระเจ้าผู้เป็นแหล่งกำลังของเราจริงๆนะครับอันนี้มาถึงพวกกลุ่มที่เป็น ชาวฟิลิปปีที่ส่ง เครื่องข้าวของเครื่องใช้มาให้อาจารย์เปาโลนะครับอาจารย์เปาโลก็ตอบอย่างนี้นะครับบอกว่าถึงกระนั้นก็เป็นความกรุณาของท่านที่ได้ร่วมทุกข์กับข้าพเจ้านะครับคืออาจารย์เปาโลไม่ได้บอกว่าสิ่งของต่างๆข้าพเจ้าไม่ต้องการข้าพเจ้าไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้มีค่าไม่ได้อะไรเลยข้าพเจ้าพึ่งพระเจ้าอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์เปาโลทำนะฮะอาจารย์เปาโลก็บอกว่าข้าพเจ้าพึ่งพระเจ้าจริงแต่พระเจ้าเห็นคุณค่าของคนต่างๆที่พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจอาจจะเป็นรูปของทรัพย์สินของเงินทองหรือบางสิ่งบางอย่างที่ช่วยเหลืออาจารย์เปาโลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เป็นความกรุณาของท่านคือการคนที่ให้มานี่ก็ต้องให้มาด้วยใจที่มีความเมตตากรุณาด้วยใจที่มีความจริงใจในการช่วยเหลืออย่างแท้จริงอันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้อาจารย์เปาโลนั้นรู้สึกว่าต้องขอบคุณเขาไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าทำของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าไม่สนใจใครใครที่จะเอามาให้ข้าพเจ้านั้นเป็นเรื่องของท่านท่านพระเจ้าเป็นคนให้มาเท่านั้นอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้คิดแบบนี้แต่พยายามหนุนใจคนเหล่านั้นด้วยว่าสิ่งที่ท่านให้มานั้นทำให้ข้าพเจ้านั้นมีกำลังใจแล้วก็เป็นใจที่ท่านมีความเมตตามีความปรารถนาดีเป็นความจริงใจที่ท่านมีจริงๆอาจารย์เปาโลพยายามกล่าวแล้วก็บอกคนเหล่านี้ด้วยว่า สิ่งที่ท่านทำไม่ได้ไร้ประโยชน์นะแม้ข้าพเจ้าจะผจญทุกสิ่งได้แต่ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าของท่านและข้าพเจ้ากำลังบอกว่าเป็นใจกรุณาที่ท่านมีที่ท่านได้เมตตาและพยายามที่จะช่วยเหลืออาจารย์เปาโลในเวลานั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่2นะครับที่อาจารย์เปาโลพูดถึงก็คือเป็นการถวายด้วยความห่วงใยด้วยใจที่มีความห่วงใยคือช่วยเหลืออาจารย์เปาโลนั้นด้วยใจที่มีความรักห่วงใยจริงๆนะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ14ในตอนสุดท้ายบอกว่า ถึงกระนั้นก็เป็นความกรุณาของท่านที่ได้ร่วมทุกข์กับข้าพเจ้าได้มีความรู้สึกร่วมกับอาจารย์เปาโลอยากรู้ว่าอาจารย์เปาโลทำอะไรอยู่แล้วก็จะสามารถทำสิ่งนี้ได้ มากน้อยขนาดไหนจะเจอความยากลำบากอะไรไหมซึ่ง พันธกิจที่อาจารย์เปาโลทำที่อาจารย์เปาโลพยายามจะเดินทางไปยังที่ต่างๆแล้วก็ไปเล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้หลายๆคนฟังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับในพระคัมภีร์นั้นมีบอกเอาไว้ บอกว่าอาจารย์เปาโลเจออะไรบ้างตอนที่ท่านบรรยายถึงสิ่งต่างๆเพื่อให้คริสตจักรที่โครินธ์นั้นเห็นว่าท่านเจอความยากลำบากอะไรบ้างเพื่อว่าและท่านไม่ต้องการของให้จากใครผู้ใดผู้หนึ่งถ้าคนเหล่านั้นนั้นมาพยายามจะบอกว่าอาจารย์เปาโลนั้นต้องการสิ่งของจากคนเหล่านั้นอาจารย์เปาโลก็พยายามจะเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เปาโลเจออะไรมาบ้างและไม่ได้ต้องการสิ่งของสิ่งใดๆนะฮะสิ่งที่อาจารย์เปาโลเจอก็คือว่าข้าพเจ้าเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์นะครับบอกว่าข้าพเจ้าทำงานยิ่งใหญ่กว่าเขาทั้งหลายที่คนเหล่านั้นที่พยายามจะบอกว่าอาจารย์เปาโลนั้นมาเพื่อต้องการผลประโยชน์นะอาจารย์เปาโลบอกว่าเขาจะทำงานยิ่งใหญ่กว่าเขาเหล่านั้นข้าพเจ้าติดคุกมากกว่าคนเหล่านั้นนะครับถูกโบยตีเกินขนาดบิดตายบ่อยๆพวกยูเดียเฆี่ยนข้าพเจ้า5ครั้งครั้งละ39ที ครับเขาตีข้าพเจ้าด้วยกระบอง3ครั้งนะครับเอาหินขว้างข้าพเจ้าครั้งหนึ่งคือขว้างตั้งใจคือขว้างให้ตายนะฮะเอาก้อนหินขว้างทุ่มหัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ข้าพเจ้าเผชิญภัยเรือแตก3ครั้งลอยอยู่ในทะเล1วันกับคืนหนึ่งข้าพเจ้าต้องเดินทางบ่อยๆเผชิญภัยอันน่ากลัวในแม่น้ำเผชิญโจรภัยเผชิญภัยจากชนชาติของข้าพเจ้าเองเผชิญภัยจากคนต่างชาตินะครับทั้งคนที่เป็นยิวทั้งคนที่เป็นคนต่างชาติอาจารย์เปาโลไปประกาศก็กลายเป็นว่าคนเหล่านี้ก็มีความรู้สึกว่าต่อต้านแล้วก็พยายามที่จะจัดการกับอาจารย์เปาโลนะฮะเผชิญภัย ในนครนะครับอยู่ในตัวเมืองเผชิญภัยในป่าในทะเลนะครับเผชิญภัยจากพี่น้องที่ทรยศนะครับทำงานเหน็ดเหนื่อยยากลำบากอดหลับอดนอนบ่อยๆต้องหิวและกระหายอดข้าวบ่อยๆต้องทนหนาวและเปลือยกายนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลนั้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็เจอในความสาหัสสากรรจ์ที่มีแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่พยายามปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับ ก็ทางฟิลิปปีนี่ที่เป็นผู้เชื่อนะครับแม้ว่าจะอยู่กันห่างไกลแต่พยายาม เข้าไปในความเข้าใจในชีวิตของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลนั้นไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลืออาจารย์เปาโลในความรู้สึกมีความเอื้ออาทรมีความรู้สึกห่วงใยมีความปรารถนาดีแล้วก็ ส่งสิ่งของเหล่านี้นั้นไปช่วยอาจารย์เปาโลนั่นมาจากความปรารถนาที่เกิดขึ้นจากใจจริงๆนะครับสิ่งที่3นะครับที่ ชาวฟิลิปปีในการภาพของการมอบถวายนั้นเป็นความรู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะก็คือถวายด้วยใจที่อยากจะมีส่วนร่วมในการรับใช้นะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ15บอกว่า และพวกท่านชาวฟิลิปปีก็ทราบอยู่แล้วว่าการประกาศข่าวประเสริฐในเวลาเริ่มแรกนั้นมาตอนเมื่อข้าพเจ้ามาจากแคว้น มาซิโดเนียไม่มีคริสตจักรใดมีส่วนร่วมกับข้าพเจ้าในรายรับรายจ่ายเลยนอกจากพวกท่านเพียงพวกเดียวเท่านั้นนะครับก็คือว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติรับใช้ร่วมกันกับอาจารย์เปาโลแม้ว่าไปด้วยตัวเองไม่ได้แม้ว่า ไม่สามารถจะเดินทางไปในเวลานี้มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความจำกัดอยู่แม้ว่าโอกาสไม่เอื้ออำนวยแต่ว่าอยากจะมีใจมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลืออาจารย์เปาโลในการที่ไปเล่าเรื่องราวของพระเจ้าในการประกาศเรื่องราวของพระองค์นะฮะงั้นคริสตจักรที่ฟิลิปปีนี้ก็เลยส่งเป็น ข้าวของเครื่องใช้มาแทนที่จะเอาตัวมาเอากำลังมาซึ่งอาจจะเดินทางยากลำบากหรือว่ามีอยู่ห่างไกลกันเอื้อโอกาสไม่อำนวยก็ส่งเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับเงินทองอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาช่วยอาจารย์เปาโลให้อาจารย์เปาโลนั้นไม่ต้องไปเหนื่อยยากในการ ไปทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าประกาศเรื่องราวของพระองค์ด้วยอย่างน้อยอาจารย์เปาโลก็จะได้มีเงินมีทรัพย์สินมีบางสิ่งบางอย่างที่จะสามารถจะประทังชีวิตสามารถจะช่วยให้ชีวิตนั้นสามารถเดินทางไปได้ในที่ต่างๆนะครับการเดินทางก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับกินอยู่ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน นั้นทีมฟิลิปปีที่เป็นชาวฟิลิปปีที่เป็นคริสเตียนนั้นก็เลยส่งมาด้วยการรู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะครับและในตอนนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าไม่มีคริสตจักรใดมีส่วนร่วมกับข้าพเจ้าในรายรับรายจ่ายเลยนอกจากพวกท่านเพียงพวกเดียวเท่านั้นนะครับก็แสดงว่ามีคนกลุ่มนี้จริงๆที่เห็นคุณค่าของอาจารย์เปาโลและพยายามจะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติรับใช้ของอาจารย์เปาโลนะครับ1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อ9นั้นได้บอกว่า ท่านจำได้ถึงงานอันเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากของเราก็คือของอาจารย์เปาโลเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้ท่านฟังเราทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเราจะไม่เป็นภาระแก่ผู้ใดในพวกท่านเลยนะคือต้องทำงานต้องหาเลี้ยงชีพต้องหาเงินมา ค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางอะไรต่างๆแล้วก็การเอาเงินมาเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าคนต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ต้องการการช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำนะครับก็คือว่า ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็ช่วยเหลือคนต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีต้องใช้เงินบางส่วนบางก้อนที่จะสามารถดูแลตัวเองได้และดูแลคนต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฟิลิปปีก็ส่งมาช่วยในภาพนี้นะครับ สิ่งที่4นะครับในการ ช่วยกัน สนับสนุนผู้รับใช้ของพระเจ้าก็คือว่ามีการถวายด้วยใจที่กว้างขวางมอบให้ช่วยเหลือหาโอกาสช่วยเหลือด้วยใจที่กว้างขวางนะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ16ถึง18บอกไว้ดังนี้บอกว่า ถึงแม้เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเทสะโลนิกาท่านก็ได้ฝากของมาช่วยหลายครั้งหลายหนคือไม่ได้ส่งมาครั้งเดียวแล้วเลิกแต่ว่าส่งมาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยคนที่ฟิลิปปีนั้นได้พยายามช่วยเหลืออาจารย์เปาโลมานะคริสตจักรอื่นไม่ได้ช่วยอาจารย์ในฟิลิปปีนั้นได้ช่วยไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าปรารถนา จะได้รับของให้แต่ว่าข้าพเจ้าอยากให้ท่านได้ผลกำไรในบัญชีของท่านมากขึ้นข้าพเจ้าได้รับครบแล้วและได้มากกว่านั้นอีกซึ่งสิ่งที่พวกท่านส่งไปให้ก็คือว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์มีอย่างเพียงพอจากสิ่งที่ท่านนั้นพยายามที่จะส่งมาและเห็นคุณค่าของอาจารย์เปาโลพยายามมาช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจคือคนที่ถวายอย่างใจกว้างขวางนั้นจะมีความ ปรารถนาดีแล้วก็รู้สึกว่ามีความรักห่วงใยแล้วก็อยากจะช่วยอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในมัทธิวบทที่10ข้อ41-42นั้นได้พูดถึงผู้ที่พยายามช่วยเหลือคนอื่นๆบอกว่าอย่างนี้พระเจ้าบอกไว้ โดย พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ตรัสไปอย่างนี้บอกว่าผู้ที่รับผู้เผยวจนะเพราะเป็นผู้เผยวจนะก็ได้รับบำเหน็จอย่างที่ผู้เผยวจนะนั้นพึงได้รับ นะครับคือทำอย่างไรกับคนที่เหมาะสมเราก็จะได้รับสิ่งนั้นแบบเดียวกับที่เขาได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับผู้ที่รับผู้ชอบธรรมเพราะเขาเป็นผู้ชอบธรรมก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้ชอบธรรมนั้นพึงได้รับคือคนที่ปรารถนาดีคนที่ตั้งใจทำสิ่งที่ดีและเรารับเขาไว้เราช่วยเหลือเขาก็เหมือนกับสิ่งต่างๆที่เขาไปทำสิ่งที่ดีนั้นเราจะได้บำเหน็จอันนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับผู้ใดนำน้ำเย็นสักถ้วยหนึ่งให้กับคนเล็กน้อยเหล่านี้ คนใดคนหนึ่งดื่มเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเราเราบอกความจริงกับท่านว่าคนนั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือด้วยใจกว้างขวางกับคนที่ตั้งใจทำสิ่งที่ดีนั้นเป็นการให้กำลังใจด้วยและเป็นการที่พระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรกลับคืนมาด้วยเช่นเดียวกันหลายคนนั้นเขาจะมีกำลังใจมากถ้ามีคนที่ช่วยเหลือเขาในการ สนับสนุนในการทำสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ในการที่ได้คืนกลับมาก็คือว่าพระเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่อำนวยพระพรแล้วก็บำเหน็จต่างๆที่คนต่างๆนั้นได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั้นเราก็มีส่วนร่วมด้วยแม้ว่าเราไม่ได้เดินทางไปประกาศที่นั่นแต่เราได้รับพระพรเหมือนกับเราได้เดินทางไปประกาศที่นั่นด้วยเองนะครับด้วยตัวเองเช่นเดียวกันซึ่งนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเป็นการร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับ สิ่งที่5นะครับในการช่วยเหลือในการมอบถวายไปคือถวายด้วยใจที่เสียสละนะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่ท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์นะครับแสดงว่าคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีครบถ้วนบริบูรณ์นะเขาก็ยังเป็นคนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาแล้วก็มาเชื่อพระเจ้าก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่าก็ยังมีใจที่อยากจะช่วยอาจารย์เปาโลก็มาช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยมามอบถวายแล้วก็ส่งให้กับเอปาโฟรดิตัสนำมาถือมาให้กับอาจารย์เปาโลนะครับในพระคัมภีร์นั้นได้บอกเราถึงสภาพของ ฟิลิปปีหรือว่าในแคว้นเมือง มาซิโดเนียสมัยนั้นนะครับบอกนี้บอกว่า ใน2โครินธ์บทที่8ข้อ 2-3 บอกเพราะว่าเมื่อคราวที่เขาถูกทดลองอย่างหนักได้รับความทุกข์ยากความยินดีล้นพ้นของเขาและความลำบากยากจน อย่างที่สุดของเขาก็ล้นออกมาเป็นใจศรัทธาอย่างยิ่งเพราะข้าพเจ้าได้เป็นพยานว่าเขาศรัทธา ถวายด้วยสุดความสามารถของเขาที่จริงก็เกินความสามารถของเขาเสียอีกนะครับก็คือว่าแม้จะมีความยากลำบากมีความทุกข์ยากมีความยากจนจนถึงที่สุดอย่าใช้คำว่ายากจนจนถึงที่สุดแต่เขาถวายสุดความสามารถนะครับและเกินความสามารถของเขาเสียด้วยซ้ำไปนี่คือวิธีการที่มีความตั้งใจในการช่วยเหลือคนที่มีความยากลำบากไม่มีใครที่จนเกินไปที่จะช่วยเหลือคนที่จนกว่าเขาเรามีเพียงพอที่เราสามารถจะช่วยคนบางคนได้ถ้าท่านช่วยเหลือด้วยสิ่งของไม่ได้ก็ช่วยเหลือด้วยน้ำใจ ด้วยคำพูดที่ช่วยให้คนนั้นมีกำลังใจด้วย บางสิ่งบางอย่างที่ท่านสามารถจะทำได้จะเป็นแรงกายแรงใจเป็นเงินเป็นพละกำลังอะไรก็แล้วแต่ที่มีที่เราสามารถจะช่วยเหลือคนต่างๆได้มากมายแต่มันต้องออกมาจากใจที่เราอยากจะช่วยเหลือคนก่อนมิฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำไปก็จะทำเป็นเพียงชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทำแต่ว่าคนอื่นเขาก็ทำเราก็เลยทำตามไปนะฮะแต่ถ้าคนที่มีใจอย่างแท้จริงที่ปรารถนาที่จะช่วยเหลือเขาจะหาทางในการช่วยเหลือคนมากมายนะครับ คราวนี้ผลที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นคนที่เรามีใจหาโอกาสในการช่วยเหลือคนทั้งคนนอกทั้งคนในทั้งผู้เชื่อทั้งคนที่ไม่เชื่อนะครับผลเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับผลจากการที่มีใจในการช่วยเหลือนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้บอกว่าจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่4ข้อ17นะครับบอกว่า ไม่ใช่ข้าพเจ้าปรารถนาจะได้รับของให้แต่ว่าข้าพเจ้าอยากให้ท่านได้ผลกำไรในบัญชีของท่านมากขึ้นนะครับคืออาจารย์เปาโลนั้นบอกไม่ได้บอกว่าต้องการที่ให้ท่านส่งของอะไรไหมเพราะรู้สึกว่าคุณค่าอย่างนั้นมีมากมายนะครับจริงๆอาจารย์เปาโลเนี่ยอยากให้คนนั้นได้มีใจที่มอบถวายถ้าคนที่มีใจที่มอบถวายเพราะว่าใจอย่างนั้นเป็นใจที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรให้แก่คนเหล่านั้นที่เขามีใจในการมอบถวายในการช่วยเหลือคนอื่นๆพระเจ้าคงไม่สามารถอวยพรใครได้ถ้าอวยพรคนใดคนหนึ่งแล้วเขาเก็บไว้กับตัวเขาเองแล้วเขาไม่ช่วยเหลือใครเลยอันนี้พระเจ้าก็มองดูแล้วว่าไม่น่าจะเกิดประโยชน์แล้วก็คงไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากมายนอกจากทำให้คนนั้นมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น และในหลายๆครั้งในชุมชน คนต่างๆมากมายก็ไปขอหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่ว่าต้องดูว่าชีวิตของเขานั้นมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือคนได้ด้วยหรือไม่ถ้าเราไม่ได้ปรารถนาช่วยเหลือใครเลยคนอื่นก็คงช่วยเหลือเราได้ยากเช่นเดียวกันพระเจ้าก็คงไม่ได้ช่วยเหลือเราได้มากเพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้มีใจช่วยเหลือคนนะครับนี่พระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรในพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าอยากให้ท่านมีผลกำไรในบัญชีของท่านมากขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการต่อรองหรือเป็นการบรรถวายหัวหมูแล้วก็จะได้รับเป็นหวยกลับมาหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปบนแก้บนกลับมาเป็นการแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เราไปขอมาพอได้สิ่งนั้นแล้วก็โอเคตัวใครตัวมันเดี๋ยวปีหน้าต้องการอะไรก็มาขอกันใหม่พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้คนนั้นมอบถวายด้วยใจที่เป็นการต่อรองหรือเป็นใจที่มีการแลกเปลี่ยนกันแต่พระเจ้าปรารถนาจะอวยพระพรสำหรับหัวใจที่แท้จริงสำหรับคนนั้นที่มีใจที่ปรารถนาช่วยเหลือมีใจที่ปรารถนาที่จะเป็นพระพรกับคนอื่นมากมายนี่คือการอวยพรที่พระเจ้าจะมาถึงในชีวิตของคนเหล่านั้นที่มีใจช่วยเหลือคนอื่นนะครับสิ่งที่สองที่เกิดขึ้นคือพระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับในฟิลิปปีบทที่4ข้อ18บอกว่า ซึ่งพวกท่านส่งไปให้เป็นกลิ่นหอมเป็นเครื่องบูชาที่ทรงโปรดและพอพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยคนนั้นแน่นอนที่ให้ด้วยใจที่ยินดีด้วยใจที่ปรารถนาดีกับคนอื่นๆเพราะพระเจ้าทรงเห็นที่หัวใจภายในคนอื่นมองอาจจะไม่เห็นแต่พระเจ้าทรงมองและทอดพระเนตรลงมาและพระองค์ทรงดูที่หัวใจดวงนั้นว่าใจดวงนั้นเป็นใจที่ปรารถนาช่วยเหลือคนจริงหรือไม่เป็นใจที่มีความรักห่วงใยคนจริงหรือไม่และพระเจ้าทรงพอพระทัยสำหรับหัวใจเหล่านั้นเพราะเป็นหัวใจแบบเดียวกับที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าทรงรักห่วงใยปรารถนาดีกับคนทุกคนพระเจ้ามาตายบนไม้กางเขนเพื่อช่วยเหลือไถ่บาปให้กับคนทั้งหมดทั้งโลกเพื่อคนเหล่านั้นนั้นจะสามารถเดินในทางที่ดีที่ถูกต้องได้ไม่ใช่ตามเกณฑ์ตามใจตัวเองไม่ใช่ตามความดีความชอบที่ตัวเองคิดว่ามีแต่โดยเกณฑ์ที่พระเจ้าบอกว่าความดีความชอบที่ถูกต้องที่แท้จริงนั้นคืออะไรเกณฑ์ของมนุษย์นั้นต่างจากพระเจ้ามากมายเกณฑ์ของมนุษย์นั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเกณฑ์ของตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันแต่เกณฑ์ของพระเจ้านั้นจะเป็นเกณฑ์ที่มีมาตรฐานและเป็นเกณฑ์ที่มีความถูกต้องแท้จริงที่บอกตรงไปยังหัวใจจิตวิญญาณภายในของเราพระเจ้าทรงพอพระทัยคนนั้นแหละซึ่งพระเจ้าสามารถจะตรวจสอบและทอดพระเนตรดูในจิตใจของแต่ละคนได้สิ่งที่3ที่ พระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรนะฮะสำหรับคนนั้นที่ให้ด้วยใจกว้างขวางให้ด้วยใจยินดีเป็นคนที่หาโอกาสในการช่วยเหลือคนอื่นนะครับสิ่งที่3พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงโปรดเติมเต็มในส่วนที่ขาดอยู่นะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่าและพระเจ้าของพระเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นคือประทานสิ่งสารพัดคือไม่ใช่สิ่งเดียวแต่สิ่งสารพัด อะไรเอ่ยคือสิ่งที่ท่านขาดอยู่นั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าตัวเองนั้นขาดสิ่งไหนแล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็พยายามหาสิ่งอื่นมาเติมมาเต็มแต่ว่ามันไม่เคยเติมเต็มเลยเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆส่วนที่ขาดไปจริงๆนั้นคืออะไร พี่น้องเคยนึกออกไหมครับเราหาสิ่งนู้นเรารู้สึกว่าพอได้มาเรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่เต็มอยู่ดียังพยายามหาต่อไปและชีวิตเราจะหาไปเรื่อยๆตลอดวันเวลาในชีวิตของเราหรือพี่น้องทราบไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของเราซึ่งเป็นจิ๊กซอตัวสำคัญในชีวิตของเราก็คือพระเจ้าผู้บังคับบัญชาพระพรและเป็นผู้ที่ตรวจสอบและช่วยเหลือเราภายในจิตวิญญาณของเราที่เราจะได้อย่างครบบริบูรณ์อย่างที่พระเยซูมานะครับในโลกนี้พระองค์ก็บอกว่าเรามาเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์สิ่งใดที่เราขาดอยู่และเราพยายามแสวงหาและเราไม่เคยได้มาและไม่รู้มันคืออะไรด้วยเติมยังไงก็ไม่เต็มแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันขาดอะไรกันแน่พระเจ้าทรงรู้ว่าสิ่งที่ขาดนั้นคืออะไรและพระเจ้าจะเติมสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ไม่มีใครเติมให้เราได้เต็มที่บริบูรณ์มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่พระองค์ทรงรู้และพระองค์ทรงโปรดเติมเต็มในหัวใจทุกดวงที่เข้ามาหาพระเจ้าได้อย่างแท้จริงพี่น้องจะเห็นว่าหลายคนนั้นที่มีความเชื่อในพระเจ้าและมอบถวายชีวิตของเขาความไว้วางใจที่มีในพระเจ้านั้นทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือจากสิ่งที่เป็นความกลัวกลับมาเป็นความกล้าหาญจากความรู้สึกหวาดกลัวจากสิ่งที่รู้สึกว่าไม่กล้าหาญไม่เข้มแข็งก็จะมีความมั่นใจสามารถทำสิ่งดีต่างๆได้มากมายคนที่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีก็เปลี่ยนมาทำสิ่งที่ดีได้คนที่เคยเอาเปรียบเห็นแก่ตัวก็เปลี่ยนมาเป็นคนที่มีใจกว้างขวางสามารถจะช่วยเหลือคนอื่นๆได้มากมายนะครับเราเห็นประสบการณ์อย่างนี้เราเห็นคำพยานของคนหลายคนมากมายที่พระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเขาและพระเจ้าทรงโปรดเติมเต็มให้คนเหล่านี้ได้นะครับสิ่งที่4สุดท้ายนะครับคือพระเจ้าทรงได้รับเกียรติฟิลิปปีบทที่4ข้อ20บอกว่า ขอให้พระสิริจงมีแด่พระเจ้าพระบิดาของเราสืบสืบไปเป็นนิจนะครับในท้ายที่สุดแล้วสิ่งต่างๆที่คนที่รู้จักกับพระเจ้าได้มอบถวายออกไปสู่คนมากมายนั้นจะเป็นสิ่งดีที่ส่งทอดต่อกันไปเป็นทอดๆและคนมากมายก็จะได้รับสิ่งดีจากชีวิตของเราที่เปลี่ยนแปลงไปและพระเจ้าก็จะทรงได้รับพระเกียรติจากชีวิตของคนเหล่านั้นแหละที่เขาเปลี่ยนไปไม่ใช่เปลี่ยนเพราะตัวของเขาเองแต่เปลี่ยนเพราะว่าพระเจ้าทรงเข้าไปตรวจสอบและเข้าไปช่วยเหลือเขาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตช่วยกู้ชีวิตของเขาให้กำลังใจเขาและช่วยเหลือเขาให้มีความเข้าใจว่าสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่แท้จริงนั้นคืออะไรและนำเราก้าวข้ามพ้นออกมาจากชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาออกมาสู่ชีวิตที่มีเสรีภาพและเราสามารถจะใช้สิ่งดีที่เรามีในการเป็นพระพรกับคนได้มากมายและพระเจ้าจะทรงได้รับพระเกียรติผ่านชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและอวยพระพรเราทั้งหลายที่เราเป็นคนที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราพยายามตั้งใจทำสิ่งที่ดีมากมายทั้งกับผู้เชื่อทั้งกับคนต่างๆที่ยังไม่เชื่อด้วยเช่นเดียวกันและพระเจ้าจะทรงได้รับพระเกียรติและพระองค์จะทรงโปรดอวยพระพรสำหรับคนต่างๆที่ได้เข้ามาในการช่วยเหลือในคนมากมายด้วยใจที่เขามีความจริงใจอย่างแท้จริงให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราสิครับให้พระเจ้าทรงเข้ามาตรวจสอบเราให้พระเจ้าทรงเป็นแหล่งกำลังของท่านและให้พลังที่ท่านมีนั้นเป็นพลังที่สามารถส่งทอดต่อไปสู่คนมากมายอย่าเก็บเอาไว้เพียงผู้เดียวอย่าทำอะไรเพื่อตัวเราเองเพียงผู้เดียวและสิ่งนั้นไม่เคยทำให้ชีวิตของเรานั้นได้จำเริญขึ้นแต่ให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือเรานะครับข้าแต่พระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายที่ ความรักมั่นคงของพระองค์นั้นจะเปลี่ยนหัวใจภายในจิตวิญญาณภายในของเราที่เราจะเปลี่ยนไปและเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่พร้อมในการช่วยเหลือในการทำดีสิ่งดีต่างๆมากมายทุกประการให้พระเจ้าทรงเป็นพระกำลังของเราให้มีพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างและเป็นต้นกำเนิดแห่งความดีทั้งสิ้นทั้งปวงในชีวิตของเรานำพาชีวิตของคนทั้งปวงคนที่เชื่อวางใจในพระองค์เขาจะจำเริญขึ้นเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าให้พระเจ้าทรงโปรดได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่ดูแลเราทั้งหลายเสมอมาและตลอดไปให้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้อยู่เหนือบัลลังก์คำสรรเสริญของประชากรของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ